อันนี้อาหารมื้อเย็นนะครับ วันที่ 11 มกราคมนะ อันนี้เจนี่มาช่วยปิ้งย่างให้ นี่ โต๊ะนี้ก็สั่งกันประมาณนี้ มีคนมาทำให้ด้วยนะครับ นี่ โอ้โห เนี่ย ดู ลงไลน์ให้ ต้องรีบถ่ายก่อนเดี๋ยวกินหมดแล้วไม่เหลือ ไม่รู้จะถ่ายอะไร มื้อนี้เท่าไหร่ก็เท่านั้น โอ้
ผมก็คิดว่าเป็นพี่น้องกันนะหน้าคล้ายๆกันนะ
หมูสามชั้น อันนี้ของเรา ประมาณนี้ เนี่ยร้าน 98 เหรียญ โอ้โห กินหมดไหมเนี่ย ฮะหวัดดี อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ นี่ โอ้ย่างได้ขนาดนี้
โอเค
โอเค กินทันไหมเนี่ย นี่มีเบียร์ด้วยครับ ข้างนอกก็เป็นประมาณนี้